เมื่อเราบริจาคทานแด่เนื้อนาบุญแล้ว ย่อมเข้าถึงฐานะอันประเสริฐ 5 ประการ ซึ่งเป็นที่ปรารถนาของมหาชนทั้งหลาย ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตดังนี้นะ 1. อายุ เจ้าของทานให้อายุ ชื่อว่าให้อายุแก่ตัวเอง 2. วรรณะ เจ้าของทานให้ความสวยงามแก่ร่างกาย ชื่อว่าให้ความสวยงามแก่ตนเอง ผิวพรรณจึงผุดผ่องนะ 3. สุขะ เจ้าของทานให้ความสุข ชื่อว่าให้ความสุขแก่ตัวเอง 4. พละ เจ้าของทานให้กำลัง ชื่อว่าให้กำลังแก่ตัวเอง และ 5. ปฏิภาณ เจ้าของทานให้ความเฉลียวฉลาด ชื่อว่าให้ความเฉลียวฉลาดแก่ตัวเองด้วยนะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านถึงพร้อมบริบูรณ์ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณตลอดไป ทุกท่านเทอญ